สวัสดีพี่น้องครับผมมือนี้มาเซเว่นจังน้อยครับผมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมตอนนี้ อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับผมแม่ๆผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมาเด้อพี่น้องมาเด้อเข้ามาเบิ่งนำกันนะครับผมเดี๋ยว บ่าวเบิร์ดขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดด้วยกระกันนะครับผมพี่น้องมือนี้ไม่ไลฟ์สดนะครับผมทีมไลฟ์ถึง Channel เดินทางมาถึงแล้วนะทุกคน นี่พี่น้องบรรยากาศหน้างานเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม เป็นงานเทศกาลเทศกาลผลไม้นะครับผมและของดีอำเภอโนนสุวรรณพี่น้อง จังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศดีมากนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยทุกคน แดดแบบว่าฟ้าแจ้งจางป่างเลยนะครับผมพาไปรุ่นเป็นใจพี่น้องไม่มีฝนด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้ทีมไลฟ์ถึง Channel มาถึงแล้วนะครับผมพี่น้อง ทีมไลฟ์เขามาฮอดแล้วนะครับผมวันนี้เป็นทีมไลฟ์ถึง Channel นะครับผมเมื่อวานเป็นบ่าวผู้ไทยเมื่อนี้เป็นทีมไลฟ์ของเถิงนะครับผมเถิง Channel มาฮอดแล้วพี่น้อง สวัสดีแม่ๆด้วยครับเด้อตอนนี้ปักหมุดให้พี่น้องได้ซื้อบัตรจองตั๋วกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมตรวจสอบชื่อบัญชีแล้วก็หมายเลขบัญชีให้ดีๆก่อนโอนแล้วก็ ก่อนก่อนโอนหรือพี่น้องเด้อ นี่ครับผมตอนนี้ทีมไลฟ์เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ทีมไลฟ์ถึง Channel มาถึงแล้วนะครับผมพี่น้องกำลังตั้งกล้องตั้งอย่างอยู่พี่น้อง สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมหน้างานตอนนี้ก็บาเบิร์ดอังที่พี่น้องแดดดีดีพี่น้อง บ่มีฝนด้วยพี่น้องเด้อไม่มีฝนนะครับทุกคนฟ้าแจ้งจางปังเลยนะครับผมอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอโนนสุวรรณเลยนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีน้องเบิร์ดสวัสดีพี่ตุ๊กด้วยนะครับผม สวัสดีค่ะลูกเบิร์ดไม่เข้าไปรอแล้วนะคะลูกชายเจอกันในกลุ่มนะครับคุณแม่ เจอกันในกลุ่มนะครับผมนี่พี่น้องอันนี้จะเป็นในส่วนของผู้ให้การสนับสนุนหลักนะครับผมหมอลำเสียงวิหกนพศกรพี่น้อง สบู่น้ำฟอเรสแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังโอทีนะครับผมพี่รอในกลุ่มแล้วเจอกันนะครับพี่ตุ๊ก สวัสดีค่ะพี่เบิร์ดสวัสดีนะคะสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องท่ามาสุขุทุกคนนะครับเด้อ นี่พี่น้องบรรยากาศหน้างานเฮาเล่นถึงกี่โมงคะเล่นซอดแจ้งเลยค่ะ เล่นซอแจ้งเด้อพี่น้องเด้อผู้นำพี่น้องเบื้องฟ้าแจ้งจ้างปังพี่น้องปลอดฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวันนี้มี live stream กลุ่มปิดด้วยตอนนี้ทีมงานถึง Channel มาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานไลฟ์สดนะครับผมทีมงาน stream ไลฟ์ถึง Channel มาถึงแล้วกำลังตั้งกองตั้งอย่างพี่น้อง กลางเต้นกลางยางอยู่พี่น้องนี่ครับผมกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับผมวันนี้อาจจะได้กินทุเรียนกี่ลูก พี่น้องทุเรียนหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเบิ้ง งานเก็บบัตรบ่ครับงานฟรีครับผม วันนี้งานฟรีเด้อพี่น้องวันนี้งานฟรีนะครับทุกคนวันนี้งานฟรีนะครับผมมาเจอกันนะครับผมเป็นเป็นงานเทศกาลผลไม้รสหวาน และของดีนวัดวิถี โนนสุวรรณพี่น้องซื้องานเพิ่นยาวๆพี่น้อง นะครับผมเป็นงานฟรีนะครับผมถึง Channel มาฮอดแล้วพี่น้องถึง Channel มาถึงแล้วนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ด้านบนเวทีเฮ้านะครับผมพี่ๆทีม ทีมฉากทีมไฟพี่น้อง กำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมกำลังเตรียมความพร้อมอยู่พี่น้องด้านบนเวทีตอนนี้กะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมบริเวณด้านบนเวทีตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ก็มีสาดมีเสือ ของพี่น้องบ้านเฮ้านะครับผมเอาสาดเอาเสือมาปูมองมองจองมองนั่งนะพี่น้อง เจอกันครับผมเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับทุกคน มื้อนี้งานฟรีพี่น้องบ่าวเบิร์ดยังไปถามอ่าพี่ๆเพิ่นเป็นคณะกรรมการเพิ่นว่างานฟรีลูกหลานงานฟรีเอิ้นหมู่เฮามาเด้อว่าซั่นนี่พี่น้องเบิ่ง แม่ๆเฮามานั่งถ่าแล้วพี่น้อง แม่ๆมานั่งรอแล้วนะครับผมแม่อยู่เฉลิมพระเกียรติอยากไปจังเลยมาครับคุณแม่มานะครับผมพี่น้อง เป็นคิวงานสุดท้ายของเดือนแล้วก็วันนี้มีไลฟ์สด สุดท้ายของเดือนนี้ด้วยนะครับผมมาเด้อพี่น้องมาเด้อ สวัสดีค่ะรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมผมอยู่อารันตอนนี้กำลังไปครับมาครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผมมาเจอกันหน้างานนะครับผม พี่น้องของขายหลายๆพี่น้อง จะมีโซนผลไม้นะครับผมแล้วก็ของกินนะทุกคน ของกินหลายพี่น้องแล้วก็บริเวณถนนใหญ่นะครับผมมีของกินพร้อมพี่น้องของกินแบบเยอะมากนะครับผม ของกินหลายแห้งพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อเจอกันครับผมเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับผมสวัสดีลูกเบิร์ดรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับคุณแม่เจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องหลายคนนะครับผมมื้อนี้ ทักมาหาบ่าวเบิร์ดบอกว่า มีไลฟ์สดบ่ลูกมีเลยครับแม่เด้อมื้อนี้มีไลฟ์สดนะครับผมพี่น้องบัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมเป็นไลฟ์สุดท้ายของเดือนนี้แล้วเด้อ ไลฟ์ละไลฟ์มื้อนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทพี่น้อง สวัสดีบ่าวสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีค่ะแอดมินบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ ทุกทุกท่านด้วยกันละกันนะครับผมที่กำลังรับชมไลฟ์สด หน้างานตอนนี้กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับผมพูดนะพี่น้อง มีแม่แม่นะครับผมบางส่วนเพื่อกับมานางเบิงลูกหลานเขาต่างห่านต่างไว้ที่พี่น้องสาเสื้อกันละเริ่มไลฟ์แล้วพี่น้อง สาเสื้อก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผมนี่ ท้องฟ้าแจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใสมากครับผมเรียนอยู่ใสครับผมมื้อนี้เรียนอยู่ที่อำเภอโนนสุวรรณนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเลยนะครับผมอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้พี่น้องเฮากำลังลังเขามาพี่น้องกำลังเดินทางเข้าสู่บริเวณลานเพลินแห่งนี้นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องบริเวณด้านหลังเวทีก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะเข้ากลุ่มรอแล้วค่ะตอนนี้ฝนตกไหมครับฝนไม่ตกครับผมพี่น้องเบื้องฟ้าแจ้งจ้างปังอยู่ปุ่นน่ะ ไม่มีฝนนะครับทุกคนรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมสวัสดีจ้าบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผมพี่น้องอันนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างเวทีนะครับผมตอนนี้ดีเนี่ยพี่น้องมีศาลานะครับผมมีเต็นท์ของข้าเจ้าอยู่แล้วพี่น้องนะครับผมมีเต็นท์มีอะไรอยู่แล้วนะครับผมลูกหลานเฮาก็มาอยู่หมองนี้เลยพี่น้อง มาส่วนมาส่วนมาหยังอยู่เลยพี่น้องนี่อันนี้เป็นน้องๆแดนเซอร์นะครับผมน้องๆแดนเซอร์กำลัง อันนี้มองอยู่มองเศร้าอ๋อคือเลยมองอยู่ดีแท้ มื้อนี้ไม่เตะส่วนตัวตีมื้อนี้ไม่เตะส่วนตัวพี่น้อง น้องกังฟูมาใหม่น้องกังฟูน่าจะไม่ได้มานะครับผมน้องกังฟูน่าจะไม่ได้มาน่าจะน่าจะเปิดเรียนแล้วนะครับผม ผ่าประดับเต็นนี่
ตัวมันนางเอกท่านหนึ่งชื่อกายแก้ว
บ่
เออ
สวัสดีพี่เบิร์ดสวัสดีค่ะผมสวัสดีค่ะขอให้ปลอดฝนนะคะปลอดฝนพี่น้องบ่มีฝนพี่น้องพุ่นนะพี่น้องเบิ้ง ฝ่าแจ้งจางปังเลยพี่น้องซอแจ้งบ่ลูกซอแจ้งครับพี่น้องครับผมชมฟรีผอมเด้อเอาทางนี้พระเอกหน่อยตัวนี้พี่น้องน้องอ้ำนะครับผมสวัสดีครับผม ครับ บรรยากาศดีมากมีไลฟ์สดพร้อมครับผม ใช่ผม ครับผมมาม้วนกันพี่น้องนี่แดดพี่น้องบ่มีฝนนะพี่น้องไม่แต่แดดตอนนี้พี่น้อง กำลังคึกคักพี่น้องตอนนี้บริเวณหน้างานเขากำลังคึกคักนะครับผมกำลังคึกคักเลยนะครับผมอันนี้เป็นกองอำนวยการนะครับผมของทางกรมปกครองเพิ่นพี่น้องคณะกรรมการเพิ่นตอนนี้ก็มาจัดอย่างพี่น้องพุ่นนะเอาหยังมาเสือพี่น้องเนาะคือนี่โอ้มีเบียร์มีโซดาพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ มามวนมาซื้อน้ำกันนะครับผมมามวนมาซื้อน้ำกันตอนนี้ถึง Channel มาฮอดแล้วพี่น้อง ทีมงาน live stream ถึง Channel เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องพุ่นนะพี่น้องเฮากำลังลังมาพี่น้องมาเบิ่งไว้ที่พุ่นนะอีพ่อเฮามาถ่ายรูปไว้ที่เอาพี่น้องเอาโพด แอดเบิร์ดหมอลำอลังการโชว์สวัสดีลุงใหญ่นะครับผมคืนนี้ลุงใหญ่มาไหมครับผม สวัสดีนะครับผมพี่น้องครับผมตอนนี้หมอลำอลังการโชว์เฮาเปิดรับออดิชั่นศิลปินแดนเซอร์แล้วเด้อพี่น้องเด้อเราสมัครแล้วนะครับผมผู้ใดที่สนใจนะครับผมอยากมาร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมนะครับผมอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเสียงวิหคกับอลังการโชว์ตอนนี้พี่น้องนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เพจ Facebook หมอลำอลังการโชว์นะครับผมเพื่อดูรายละเอียดต่างๆนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่มีลูกมีหลานอยากเป็นศิลปินแดนเซอร์หางเครื่องดนตรีนะครับผมสามารถทักสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่เพจหมอลำอลังการโชว์นะครับผมพี่น้องฤดูกาลหน้าบอกเลยว่าความยิ่งใหญ่ความอลังการนะครับผมของหมอลำเมืองอุดรธานีเฮาอีกหนึ่งคณะกำลังจะเกิดขึ้นพี่น้องคือหมอลำอลังการโชว์หรือว่าเสียงมีหกสองเด้อพี่น้องเด้อท่านเจ้าภาพท่านใดนะครับ